สวัสดีค่ะ ไขข้อสงสัยนะคะ หลายคนถามแอดมินนะคะว่าพี่แอดมินคะอยากจะไปเที่ยวประเทศเกาหลีเนี่ย เดือนไหนตม.ผ่านง่ายที่สุดนะคะคำตอบแบบจริงใจเลยนะคะ ไม่มีเดือนไหนที่ง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่าตม.เนี่ยเขาก็คือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เขาต้องคอยตรวจเช็คอยู่แล้วนะคะ ว่าใครจะมาลักลอบทำงานหรือเปล่าหรือว่ามาเที่ยวจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกาหลีก็คือสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ทุกๆเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบอากาศร้อนเนี่ยก็แนะนำเป็นช่วงเดือนตุลาคมถึงช่วงเมษายนของทุกปีนะคะ ซึ่งสภาพอากาศแต่ละเดือนเนี่ยคือดีมากๆเลย เริ่มต้นที่ตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็คือช่วงนี้เนี่ยอากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะคะ เย็นแบบดีมากนะคะ ดีมากเวอร์ แล้วก็มีใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปแบบสีเขียวส้มแดงนะคะ คือมันดีมากๆเลยแหละทุกคน ส่วนใครที่อยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวแบบหนาวจัดติดลบนะคะ ก็แนะนำเป็นช่วงธันวาถึงกุมภานะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีหิมะตกนะคะทุกคน หรือว่าบางครั้งเนี่ยหิมะแรกของปีก็จะมาไวหน่อยนะคะ ซึ่งก็จะต้องติดตามที่พยากรณ์อากาศของแต่ละรอบปีด้วยนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยพี่แอดมินก็อาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศของแต่ละปีเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งการเดินทางมาในแต่ละรอบเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวดีนะคะตม.เขามั่นใจนะคะ ว่าเรามาเที่ยวจริงๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เอกสารให้ครบจบทุกคำถามแน่นอนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือแนะนำว่าให้ศึกษาไปบ้างนะคะ อย่างน้อยก็คือสามารถเอาตัวรอดได้ตม.ถามอะไรมาตอบได้ ก็คิดว่าไม่น่าจะยากนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบอากาศหนาวจัดนะคะ แนะนำให้เป็นช่วงเดือนมีนาถึงเมษายนนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงซากุระบานนะคะ สามารถเดินทางมาเที่ยวได้แบบฟินๆเลยนะคะ อากาศอบอุ่นมาก แล้วก็มีดอกไม้สวยๆให้เราดูด้วยนะคะ ส่วนตั้งแต่พฤศจิกาขอโทษทีนะคะ ช่วงพฤษภาถึงช่วงกันยาเนี่ยอากาศจะเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็แต่ว่าตั๋วเครื่องบินถูกนะคะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ ใครที่อยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ